นี่ครับพี่น้องวันนี้อยู่ห้วยขยุงครับ ห้วยห้วยขยุงตำบลห้วยขยุงอำเภอวารินชำราบครับ มีร้านเนื้อย่างอยู่ไกลนะพี่น้องว่าสิพามาเบิ่งที่แปลงหนึ่งครับพี่น้อง ข้างในปั๊มปตทเนี่ยก็ร้านเนื้อย่าง ลากา ตอนนี้เป็นถนนซีเลนนะครับพี่น้อง ข้างหน้าเข้าไปเมืองอุบล ไปอุบลเนี่ยก็ประมาณสิบนาทีก็ฮอดแล้วครับพี่น้อง เส้นนี้ก็ไป ศรีสะเกษ ทางศรีสะเกษครับ เลยเลยปั๊มปตทไปหน่อยนึงก็จะเป็นปั๊มตำรวจเลยปั๊มตำรวจนิดนึงครับจะมีรีสอร์ทมีหยังมีร้านอาหารเยอะแยะครับเดี๋ยวใส่เบิ่งข้างหน้าครับว่าที่แปลงตัวนี้ไป มันเป็นบรรยากาศแบบไหนครับ สวยๆที่ตรงนั้นจะมีให้อยู่สามล็อกครับพี่น้องแล้วใส่พาไปเบิ่งครับตั้งเขาพร้อม ปตท เนาะ ในชุมชนพี่น้องเลย อืม แต่ว่าเขาเมืองสะดวกสบายพี่น้องแปลงนี้สวยเลย เฮ้ยเบิ่งไกลไกลๆครับ ตอนนี้เลยมาอีกนิดนึงก็เป็น ร้านไฟแนนซ์มีเซเว่น อีกเพียบพี่น้อง โซนแถวๆนี้ แหล่งชุมชนตำบลห้วยขยุงนี่เป็นตำบลใหญ่ครับรถไฟก็มีพี่น้องเส้นนี้ อันนั้นก็หนากับรถไฟล่างคูกับพานทั้งแถวๆนี้ นี่มาพี่น้องเซเว่น ทางเดินทางสะดวกสบายครับซีเรียสอย่างดีครับ พี่น้องนี่ที่ที่ว่านี่เห็นบ่นี่ร้านเพชรลำพู ร้านเพชรลำพู เดี๋ยวใส่เบิร์ทางเขาไกลๆ แล้วก็ยก ตรงฟาร์มแลนด์ฟาร์มแลนด์สวนอาหารชมวิว นี่วัดกีบเขายังดี เลยเบิ้งนี่พี่น้องสวนอาหาร ได้ให้เบิ้งกันไหน เขามาที่นึงจะเจอครัวบ้านสวนครับพี่น้องครัวบ้านสวนเป็นร้านอาหาร ครัวบ้านสวนประมาณนิดนึง แล้วก็มาเจอร้าน ชมวิวเดี๋ยวบรรยากาศทางมาพี่น้อง ติดกับร้านชมวิวเด้อชมวิวนี่ ชมวิวฟิชชิ่งนี่สวนอาหารชมวิว แล้วก็เลี้ยวขวานะพี่น้อง เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามา ชมวิวฟิชชิ่ง เส้นทางนี้ก็ลัดเข้าไปร้านเนื้อย่างเพชรลำพูพี่น้อง อ่าถึงแล้วมันจะมีสามบล็อกผมใส่เบิ้งทั้งสามบล็อกเลย แบบนึงนะพี่น้อง ที่ตรงวัดนะครับนี่ตรงเขตหัวพี่น้อง ตรงเสาหัวนี่เนาะ เสารั้วเสารั้ว ไปพูดพี่น้องก่อน เป็นทางโค้งๆเลยนึง นี่ติดกันก็คือร้านอาหาร เขตชุมชนนี่พี่น้อง นี่ก็ร้านอาหารรีสอร์ทอัน นี่นะพี่น้อง ที่ ที่อย่างจำเลย ที่ตรงนี้จะขายอยู่สามไร่กว่า แบ่งเลยนะครับสี่ล็อกแต่ว่าจะขายสามล็อก นี่ครับมันจะเงา เงาไปพูดเลยเงาเงาตรงไปเลย เงาตรงไป เป็นล็อกสามล็อก ห่อต้นยูคาด้วยพี่น้อง จะเป็นแปลงสามล็อกนะครับพี่น้อง แล้วก็แบ่งแยกแยกเรียบร้อยแบ่งโฉนดแยกเรียบร้อย ข้างในถมแล้วครับแต่ว่าข้างหลังเหลือเป็นงานหน้านะครับ ปูนยาวลงไปข้างหลัง ที่ทั้งหมดอยู่นี่แปดไร่แต่ว่าแบ่งไป สามไร่กว่าจะขาย ครับ ถ้าวัดระยะตรงนี่ ห่างจากถนนหลักสองสองหกนี่ประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรพี่น้อง เนาะวัดระยะตรง แล้วผมให้เบิ้ง ไปดีเลยครับตามทางครับ ที่สวยเลยพี่น้องเมืองนี้ ที่ใกล้เมือง ซึ่งตรงติดถนนเลยถนนหลักแถวนี้ก็ขายกันหลายล้านบาทครับ แต่ว่าที่ตัวนี้ขายแค่ สามไร่กว่านี่ขายแค่สี่ล้านพี่น้อง ผมเปิดโอกาสให้คุยกับเจ้าของที่โดยตรง มาคุยกันเลยครับต่อรองอย่างไรกันกะค่าโอนจะไหน แต่เบิร์ดครับไม่มีปัญหา นี่ครับ ที่แปลงนี่ ของที่คน ทางเขาออกสะดวกพี่น้องถนนกว้างประมาณหกเมตรแต่ว่า อันมองข้างๆคนว่าได้เฮ็ดคลองนะครับ นี่พี่น้อง เห็นว่านี้เสียงรถหุ่นแล่นกันนะ สามไร่ที่บ้านนะครับมองเขตนี่ มองเสารั้วนี่ครับแต่ว่าอีกประมาณหาไร่ทั้งฟังนี่ ทั้งฟังนี่ ทั้งฟังนี่อีกประมาณหาไร่เพนยังบ้านขาย มันจะขายกัน สามไร่กว่าข้างนี่ก่อน ตรงไปเลยพี่น้องนี่ทำเล ได้เบิดเลยครับบ้านเพราะว่าบ้านต่างอากาศ ร้านอาหารรีสอร์ทได้เบิดครับตรง บ้านพักบ้านจัดสรรกันยังก็ได้ ตัวนี้นะครับนะเพราะว่าเห็น เห็นเป็นบ้านสวนนะสุดยอดเลยพี่น้องวิวทิวทัศน์อากาศดี โอโซนเพราะว่าสุดยอดละ ผมนอนหน้าแล้วมันมีแห้งนะ การรับโอโซนต่างๆผมว่าสุดยอดละ เห็นสายไฟแล้วเนี่ยคนดึงมาบ้านนะพี่น้องคนดึงเขามาเถียงหน้าในเสานี่ครับ แก้ไขได้ ที่ตัวนี้พี่น้อง ตรงนี้ถมไปเรียบร้อยพี่น้อง นั่นตัวนี้ถมเหรอ เขาเสร็จเป็น สระ มีทีมีสระในตัวก็ได้พี่น้อง สวยเลยครับพี่น้องเอาจะได้เมาส์เบิร์ดกับเมาส์เบิร์ดมาคุยกันราคากันครับ เห็นไหมพี่น้อง ยาวไปคนได้พี่น้อง ที่สวยที่สวย จากนี้ไปกับประมาณร้อยกว่าเมตรร้อยสองร้อยเมตรถอดถนนหลักครับ รายละเอียดผมสิลงไปข้างล่างนะครับพี่น้องโฉนดพร้อมโอนพี่น้อง อยู่นี่กับพิกัด ห้วยขยุงครับ บ้านห้วยขยุงตำบลห้วยขยุงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเส้นทางสองสองหกเส้นระหว่างอุบลศรีสะเกษนะพี่น้อง ออกมาจากตัวเมืองอุบล กับไกลพี่น้อง สิบกว่ากิโล สิบยี่สิบกิโลประมาณยี่สิบอ่ะตีไปมาแวะพายกับสิบกิโลบ้านสาลินแถวนั้น ไปเส้นทันไปบิ๊กซี่แมคโครโลตัสสะดวกสบายครับสิบนาทียี่สิบนาทีฮอตแล้วพี่น้อง เอารายละเอียดใครสนใจติดต่อมาครับด้านล่างครับ โอเคครับคลิปนี้เท่านี้กันนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ